สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม พระผงภัทระ หลวงพ่อหวล วัดพุทธไธสวรรค์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ครับด้านล่างด้านหน้าครับ ก็เป็นรูปพระพุทธปางสะดุ้งมารนะครับ ส่วนด้านหลังครับก็จะมีคำว่าภัทระ วัดพุทธไทยสวรรค์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับ หลวงพ่อหวลก็เป็น เกจินะครับ สายวัดประดูในทรงธรรมครับ นะครับ หลวงพ่อเทียม วัดกษัตริย์ตาธิราช นะครับ เป็นพระ สายปริยัติธรรมนะครับ แล้วก็ เป็นพระ นักพัฒนาด้วย นะครับ เป็นเกจิที่ว่ากันว่าครับสามารถตัดเหล็กไหลได้ นะครับ ครับพระของท่านเรียบง่ายนะครับ สวยงาม